สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมก็สำหรับวันนี้ครับเว็บไซต์ToysMarketOnlineนะครับผมก็จะมารีวิว สินค้าสวยๆให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้จะมารีวิวเป็น Scooter นะครับตัวนี้เป็นลายกระโหลกนะครับผมสามารถพับเก็บได้นะครับมีตะกร้าให้1ใบสามารถถอดได้ ไว้หิ้วช้อปปิ้งได้นะครับมีหูหิ้วให้นะครับถอดง่ายนะครับผมตัวนี้เป็นแบบ กุญแจเป็นแบบมีกุญแจให้2ดอกนะครับเป็นแบบ2ล็อกนะครับผม เปิด1ล็อกก็คือวิ่งกลางวันนะครับไม่ต้องเปิดไฟหน้าจะได้ประหยัดแบตไปนะครับผมมาเปิดล็อก2ก็จะมีไฟหน้าสามารถวิ่งกลางคืนได้นะครับมีไฟเบรกให้นะครับผม นะฮะมีไฟเบรกนะครับมีไฟเลี้ยวนะครับ นี่นะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีเสียงแตรนะครับ มีไฟสถานะแบตบอกตรงนี้นะครับผมเป็นแบบมือบิดนะฮะบิดกุญแจแล้วก็ บิดคันเร่งได้เลยนะครับผมเนี่ยตัวนี้24โวลต์นะครับแบต2ก้อนนะครับผม มีอะแดปเตอร์ชาร์จให้1ตัวนะครับตัวใหญ่ชาร์จไวนะครับ แล้วก็สามารถชาร์จกับไฟบ้านทั่วไปรูชาร์จก็อยู่ตรงด้านข้างนี้เลยนี่นะตรงนี้เลยนะครับ พับเก็บได้นะครับผมทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่นะ สวยมากครับลายกระโหลกนะครับผมนี่ครับ ครับผมเป็นล้อยางขนาด8นิ้วสูบลมนะครับผมก็ลูกค้าได้สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์085ครับ0424930นะครับย้ำนะครับ085-0424930ทางเราก็มีบริการจัดส่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็ยังมีบริการหลังการขายนะครับรับซ่อมและ ตกแต่งรถแบตนะครับผมจำหน่ายอะไหล่จักรยานนะครับผมราคาเป็นกันเองเลยก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมหรือเข้าชมสินค้าอื่นเพิ่มเติมได้ที่ www.toymarketonline.com ได้นะครับ นะก็ มีสินค้าให้คุณลูกค้าเลือกกันมากมายเลยนะครับผมก็ ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมฝากกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ